เกมนี้มันยิงคนยากมันยิงไม่โดนหรอก
เฮ้ย กูเจอรถละ
รถขับรถขึ้นรถเลย
กูจะทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้มึง วิทย์มึงเคยใช้แก๊ปปะ
กระสุนเต็มเลย
รู้หลักการมันไหม
ก็
การ
กดมือถือแล้วเขาก็จะโทรมาแล้วเขาก็จะมารับกู
เออเยี่ยม
เอ้ย
ไป
ไป
จะไปไหนครับ
อ้าว อ้าว
ไปไหนฮะอ้าวทำอะไร
<laughs>
จะไปไหนครับคุณลูกค้า
เออไป ตรง เออไปนั่นครับ
โอเคฮะไป
ขับทางตรงแล้วไม่ต้องอ้อม เฮ้ย นี่มันตรงไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> นึกว่ามึงจะไม่พูดซะแล้ว ต้องบอกว่าอ้าวหวัดดี คุณใช่คนที่เรียกแก๊ปหรือเปล่าฮะคุณเรียกแก๊ปหรือเปล่า เปิดไมค์พูดฮัลโหลคุณเรียกแก๊ปหรือเปล่าครับครับผมคนที่อยู่ข้างบนน่ะ
คุยกับใครอยู่
เอ้ย เขาเรียกแก๊ปปะวะ
เฮ้ยมันยิง <laughs>
อุ้ยเขาไม่เรียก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 อู้สงสัยขับแท็กซี่เหมือนกันชิบหายอ่ะโอ้รู้ปะเนี่ยประเด็นอุ้ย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 
มันไม่เป็นมิตรเลย
อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
รถควันขึ้นรถควันขึ้น
โอ้ แสดงว่าเขาขับแท็กซี่เหมือนกัน
เลือดครึ่งนึง
แน่ๆเลยวะ รู้ไหมว่าแท็กซี่เขาไม่ชอบแก๊ปอยู่อะตอนเนี้ยรู้ปะ
นี่เราไม่ไปทางตรงอ่ะทำไมเราอ้อมอ่ะ
มึงอยากไปไหนอะ
เส้นอยู่ไหนก็เส้นอยู่ไหนก็ขับไปทางนั้นเลยเพื่อน
มึง อยากไปไหนวะ
กูติ๊กให้แล้วนะเส้นอยู่ไหนขับไปทางนั้นเลยไม่ต้องอ้อมไม่ต้องตามถนนหรอก
อ้าว ชิบหายมึงอ๋อมึง mark ไว้แล้วนี่หว่าโทษที ผมลืมไปที่จุดหมายฮะ <laughs> ผม
ว่าคุณขับอะไรของคุณเนี่ยนี่คุณจะคิดเงินผมเพิ่มไหมเนี่ย
ผมไม่คิดฮะ
คุณทำงี้เนี่ยผมแจ้งตำรวจได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ถ้าคุณแจ้งนี่คุณต้องไปแบบว่าแจ้งกับพวกแท็กซี่แทนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคนข้างหน้า ชนมันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย come on man
W อ้าวไม่ตาย
เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
<laughs> ใช่ไหม
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไง
ทำไมมันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย
What the fuck is this shit มันไม่ตายได้ยังไงวะเฮ้ยจริงไหมเนี่ย คนเหล็กตะฟักเวท <laughs> โอ้จบแล้วหน้าที่แก๊ป
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้ หรือว่าเราแบบขับมาไม่เร็วพอกูเห็นมันกระเด็นไปนู่นนี่ ไม่ตาย
ผี คนขับแท็กซี่ป่ะวะเฮียกูว่าเขาน่าจะ มาหลอกหลอนกูอยู่ตอนเนี้ยครับ
โกรธแค้นอะไรเราอยู่หรือเปล่า
ผมจะไม่ขับแก๊ปแล้วนะฮะ ไปขับ Uber แทน
<laughs>